สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะเพื่อนๆ หน้าพี่ณีก็จะโทรมๆโหลๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่า ยังไม่หายไข้นะคะ ยังไม่ซาไข้นะคะ ลุกขึ้นไปทิ้ง ของเป็นวันทิ้งของนะคะ ของเดือน ลากทิ้งหลายรอบเลยนะคะ เก็บตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยแล้วก็ ขัดระเบียง เก็บของเข้าที่นะคะทุกคน แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่เย็นมากนะ ห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ เริ่มเอ่อปกติสี่โมงห้าโมงเย็นนะมันจะมืดเร็วนะคะ แต่วันนี้มีแดดนะคะ ตอนเช้าหมอกลงนะคะ ตอนนี้มีแดด เราก็เลย มืดช้าเนาะแต่พี่ณีคิดว่ากินข้าวเสร็จก็จะพัก ยังไม่เสร็จนะคะ จัดจัดของ <laughs> พลือของออกจากตู้ <laughs> เอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็เช็ดตู้เนาะกำลังจะจัดเข้าของเข้าตู้ใหม่ก็เลย เดินออกไปซื้อข้าว แต่ดันไม่ได้ข้าว <laughs> ข้าวเจ้าเนาะไปหยิบไปซื้อห้ากิโลเนาะไปหยิบถุงผิดนะคะ ไปหยิบเอา เขาตั้งคู่กันนะข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า ไปหยิบไปหยิบเอาเป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ไปได้ผักมานะคะทุกคน ได้ผักมา แล้วก็เออ ทำไข่เจียวนะคะตำน้ำพริกเกอ ตำน้ำพริกเกอเออขี้กาตำน้ำพริก ปลาทู <laughs> ตั้งกล้องไม่ดีนะคะมันไม่มีที่ตั้งเนาะ ก็ได้ไอ้นี่มานะ ก็มาต้มให้ลูกชายกิน กินเสร็จก็จะนอนนะคะทุกคน ไม่ไหวเนอะ กินยา สู้นะถ้าไม่สู้ก็จะเต็มบ้านแล้วมันจะไม่มีที่นอนแบกเอา ป่วยมาสามสี่วันนะคะทุกคน สามสี่วัน ก็กินอะไรไม่ได้ เจ็บคอนะคะไอ วันนี้ก็ไม่ไอแล้วนะคะเพราะกินยาแก้ไอแล้วก็ กินยี่ห้อไหนก็ไม่หยุดนะมันมียี่ห้อเดียวนะที่หยุดนะหยุด แต่เราก็ เพราะว่าถ้าเราไม่กินข้าวเราก็จะอยู่ไม่ได้เนาะ ก็จะไม่มีแรงกินแต่ยาค่ะ ก็เลย อยากกินเผ็ดๆนะคะ โอ้ย กะว่ากินข้าวเสร็จเนาะ จะอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็นอนนะ จะนอนยาว กระเทียมนะคะทุกคน เผ็ด ไม่ได้เผ็ดพริกนะ เผ็ดกระเทียม พี่นีแกะกระเทียมเห็นไหมคะ แกะกระเทียมมาว่า กินนะคะ กัดกระเทียมกินเป็น เป็นไอ้นี่เลยนะคะ เป็น กระเทียมจิ้มพริกนะคะทุกคน ไม่ได้เผ็ดกระเทียมเอ่อพริกนะคะ เผ็ดกระเทียม ขอขอบคุณ เอฟ ซี เผ็ดกระเทียมนะคะทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะ ก็ที่เป็นห่วงใยแล้วก็ คอมเมนต์มา เดี๋ยวพี่นีจะค่อยๆตอบคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า เวลา นอน นั่งเนี้ยก้มหน้าไม่ค่อยได้นะ มันจะปวดต้นคอนะ แล้วเรานอนเราก็จะเอาตอบคอมเมนต์อย่างนี้นะก็โทรศัพท์มันก็จะหล่นใส่หัว ตาก็จะปิด แต่ถ้าเรานั่งตรงๆเราก็จะได้นะ ก็เลยว่า พักหน่อย พักเออ พักสายตานะครับ ตอนหลับเราพักสายตา ตอนเราทำ YouTube นี่เราใช้สายตาเยอะนะคะ คนตาม วิ่งตามเพื่อนเนาะ ตาเราก็ ประมาณหกเดือนเนาะ ก็นั่งเพ่งอยู่งั้นนะ ทำ YouTube กะว่า จะหุงข้าวนะคะทุกคนจะกินข้าว ตอนนี้เออ หยิบผิดนะเป็นข้าวเหนียว พี่ณีก็เลยเออ ต้องแช่นะเพราะหุงโดยไม่แช่ลองหุงกับหม้อแล้วนะมันเละ หุงไม่เป็น อยากกินดีๆเนาะเลยแช่ข้าวไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ไข่ กินง่ายๆนะคะทุกคนไม่ได้กินเยอะ กินเพื่ออยู่ ปกติจะชอบกินแบบนี้นะคะทุกคน อืม เวลาเราเจ็บป่วยเนาะ กลัวนะคะทุกคน ไม่ได้กลัวตายนะ กลัวว่าเราลุกขึ้นทำอะไรไม่ได้ แล้วเรากลัวว่าจะต้องมีคนมาทำให้เรานะคะทุกคน กลัวว่าเขาจะมา ต้องมีคนมาทำอะไรให้เราอย่างเงี้ยกลัวว่าเรา จะลุกมาทำอะไรไม่ไหวนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่ากลัวการเข้าโรงพยาบาลนะ <laughs> ไข่ทอด ไข่เจียว มันเป็นสีเหลืองเกินนะ กลัวการที่ว่าเรา กลัวเข้าโรงพยาบาลนะกลัวลุกมาทำอะไรไม่ไหวแล้วไปนอนโรงพยาบาลนะคะทุกคน คือกลัวกลัวมากๆคือเราเคยอยู่โรงพยาบาลมาแล้วเราเออ เราหลาบแล้วนะคะทุกคนเรากลัว ก็พยายามลุกขึ้นเนาะ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ลุกให้ได้นะฝืนนะคะทุกคน แล้วอยู่บ้านเนี่ยเราไม่กลัว เราไม่ได้กลัวว่าจะ มีคนมาทำอะไรให้เรา เรากลัวว่าเราลุกไป ล้างถ้วยล้างชาม ทำอะไรเองไม่ได้เนาะ เออ เราเราอย่าว่าเราก็ไม่ใช่ว่ากลัวว่าคนอื่นจะทำให้นะมันไม่มีหรอก ไม่มีคนใจดีที่จะเสนอเข้ามาเออ ขอดูดฝุ่นให้ขอหุงข้าวให้ขอล้างถ้วยล้างชามให้เนาะไม่มีเนาะ ไม่มีใครถามว่ากินข้าวหรือยัง เอาข้าวไปส่งนะ บางทีเนาะคนป่วย นอนเนาะ อยากกินแกงขี้เหล็กนะคะทุกคน อยากกินแกงขี้เหล็ก ขอให้เป็นแกงขี้เหล็กเนาะ ไม่ว่าจะแกงแบบไหนก็แล้วแต่เนาะอยากกิน หิวแกงขี้เหล็กมากเลยนะคะทุกคน ยังคิดว่าเอ๊ะใครเนาะจะใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศนะ หิวไอ้ของที่เราหากินไม่ได้นะคะทุกคน สีน้ำพริกพี่นี ทุกครั้งพี่นีจะกินกระเทียมนะคะทุกคน กินสามกีบ กระเทียมก็เผาตำไปตั้งเยอะแยะ กระเทียมดิบ เนี่ย โอ๊ย พี่นีก็แกะเอาไว้ ก็ซื้อมาแบบพอดีนั่นแหละ กระเทียมมันถูกนะคะทุกคน หกเจ็ดหัวนะคะทุกคน ก็ สองแฟงเนาะบางทีเขาก็ลดเหลือแฟงห้าสิบพี่นีก็ซื้อมา มาแกะเอาไว้นะถ้าเราไม่รีบแกะเนาะสักพักมันก็จะออกเออ บางบางทีมันก็จะฝ่อเนาะแล้วบางทีมันก็จะออกเออ มันก็จะออกแผ่มมาเนาะ มันก็จะออกเป็นใบเนาะเราก็จะเสียของพี่นีก็มาแกะเอาไว้ เวลาเราอยากกินแล้วก็หยิบมาเนาะ เพราะเราแกะไว้นานเนี่ยมันก็จะไม่หอมเนาะคิดเนาะกระเทียมอันนี้มันไม่รู้นะมันไม่ค่อยหอม แล้วพอ ถ้ามันเยอะพี่ณีก็จะ เออเจียวเอาไว้นะคะเจียวทำกระเทียมเจียว เวลาเราผัดอะไรเราก็จะเอาลงไป พี่ณีทำอะไรก็จะทำแบบว่า ใช้กระเทียมเยอะนะคะ อยากกิน แกงขี้เหล็ก แล้วก็อยากกินแกงบอนนะคะทุกคน อยากกินเออแกงป่าด้วยนะคะทุกคน อยากกินแกงป่าแบบใส่ใบกะเพราเยอะๆนะคะ แกงป่าแบบตำเครื่องแกงเองเนาะ แกงป่าอะไรก็ได้เนาะ ใส่ใบกะเพราลงไปเยอะๆให้หอมคั่วให้แบบ คั่วนะแกงป่าแกงคั่วเนาะ แล้วก็ ใส่ใบกะเพราลงไปแบบเยอะๆให้กลิ่นกะเพรานะคะทุกคน นึกอยากกินเนาะ โอ้ เดี๋ยวพี่ณีมีเม็ดกะเพราเนาะจะลองเพาะกะเพราดูกะเพราแดงเนาะว่ามันจะเป็นไหมปีที่แล้วไม่เป็นนะคะทุกคน ปีที่แล้วไม่ขึ้น ปีนี้ก็จะลองอีกแล้วเม็ดอีกหน่อยนะ โอ้กินได้เยอะนะคะทุกคน กินได้เยอะหลายคำอยู่ ก็หา หาอะไร หาอะไรลงนะคะ เพราะว่า คิดว่า เดือนนี้คงจะไม่ได้อะ คงไม่ได้เงินจาก YouTube นะ เดือนนี้ เพราะว่า ยอดวิวไม่ขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ พี่ณีทำคลิปน้อยเนาะ แล้วก็มันไม่มีเรื่องราว น่าสนใจนะคะ ก็ คิดว่าเดือนนี้ก็คงจะไม่ได้เงินเนาะ เพราะว่า สองเดือนก่อนก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เงินจาก YouTube ได้เดือนที่แล้ว ได้ของเดือนที่แล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เดือนวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามกรา ได้ร้อยหนึ่ง ได้ร้อย ได้ร้อยแฟรงค์ดีใจนะคะทุกคน เพราะว่าทำ YouTube เออ เงินถ้ายังไม่เลยเอ่อ เท่าไหร่เนาะ เขาก็จะไม่ส่งเราเนาะ เขาก็ยังไม่ให้ แต่เขาก็เอาสะสมไว้ให้เรา จนเราได้ถึง สามพัน สามพันบาทบ้านเรานะคะ เก้าสิบแฟรงค์เนาะ ต่ำจากเก้าสิบแฟรงค์เขาก็ไม่ส่งนะคิดนะ เพราะว่า เคยเช็คอยู่แล้วเนาะ เขาก็ไม่ให้เราเนาะ แต่เดือนนี้ เออ พี่ณีเพิ่งจะได้เออ เพิ่งจะได้ยี่สิบ สามยูโร <laughs> ก็ถ้าไม่มีคลิปอะ ถ้าไม่มีคนดูคลิปให้อะ เดือนนี้ก็ไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงิน YouTube บางทีถ้าเราได้นิดได้หน่อยเนาะ ได้เดือนละร้อยอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะชื่นใจมันเป็น มันเป็นรายได้ที่ภูมิใจนะ รายได้จาก YouTube อ่ะ อ่ะ นี่เหนื่อยละ เริ่มร้อนละ กินไม่ไหวแล้ว นี่ชอบกินผักไอ้นี่เนาะ มันจะคล้ายเหมือนผักชีล้อมบ้านเรานะคะทุกคน อืม อย่าคล้ายผักชีล้อมบ้านเราเนาะ ชอบกิน ขอบตาดำนะคะคุณ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ช่วย ดูคลิปวิดีโอให้พี่ณี คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้พี่ณีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สงสัยเข้านอนเลยไม่ได้อาบน้ำ <laughs> อาบไม่ไหว สวัสดีค่ะ